โรงเรียนชุมชน สิบสอง ท่าตาลประชาสฤษฎ์ อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต สอง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งสองสี่ หมู่ หนึ่ง ตำบลท่าตาล อำเภอบางกระทุ่ม จังหวัดพิษณุโลก ในเนื้อที่ ยี่สิบเอ็ด ไร่ สอง งาน แปดสิบหก ตารางวา เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม โดยมีนางสาวกันตากรึมสูงเนิน ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการ และมีข้าราชการครู จำนวน สิบสี่ คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน
โรงเรียนดำเนินการขับเคลื่อนโครงการโรงเรียนคุณภาพ ตามนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มโอกาสให้นักเรียนได้เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ และตอบสนองนโยบาย หนึ่ง อำเภอ หนึ่ง โรงเรียนคุณภาพ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ห้า ด้าน ดังนี้ หนึ่ง ด้านโครงสร้างพื้นฐาน และระบบสนับสนุนนักเรียน มีอาคารเรียน อาคารประกอบ เพียงพอ และมีโครงสร้างที่มั่นคง แข็งแรง และปลอดภัย มีความพร้อมด้านระบบสาธารณูปโภค มีระบบสนับสนุนนักเรียน และแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย และมีระบบความปลอดภัยที่ได้มาตรฐาน สอง ด้านผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้บริหารมีทักษะที่จำเป็นต่อการบริหาร สามารถใช้นวัตกรรมในการบริหารจัดการได้ ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความเชี่ยวชาญเฉพาะด้าน สามารถสร้างหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมการสอนได้ และมีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก สาม ด้านการบริหารจัดการ มีโครงสร้างการบริหารองค์กรที่ชัดเจน มีกลยุทธ์ แผนงาน โครงการที่สอดคล้องกับนโยบาย จุดเน้น และความต้องการของนักเรียน ชุมชน และท้องถิ่น มีบริการอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ เช่น โรงเรียนมีภูมิทัศน์ที่สวยงาม เอื้อต่อการเรียนรู้ มีมาตรการแผนเผชิญเหตุ และระบบแนะแนว มีการบริหารทรัพยากรบุคคล ครูครบชั้น ครบวิชา มีแผนพัฒนาบุคลากร สนับสนุนส่งเสริม ให้บุคลากรมีวิชาชีพที่สูงขึ้น มีการบริหารงานงบประมาณ มีแผนการใช้จ่ายงบประมาณ การตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณ และสนับสนุนงบประมาณ มีวัสดุอุปกรณ์ มีความพร้อม และสามารถรองรับการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบต่างๆได้ และมีการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ มีการประชาสัมพันธ์ และประสานความร่วมมือกับหน่วยงาน เพื่อส่งเสริมพัฒนาคุณภาพการศึกษา สี่ ด้านการจัดการเรียนรู้ โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตรแกนกลาง เน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุก มีการใช้สื่อและเทคโนโลยีดิจิทัล และมีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ห้า ด้านผู้เรียน นักเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติที่สูงขึ้น มีผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการสูงขึ้น ผ่านการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการสนับสนุนด้านรางวัลและผลงานของนักเรียน ส่งเสริมความสามารถด้านวิชาการ ดนตรี นาฏศิลป์ กีฬา และมีการสนับสนุนส่งเสริมทักษะอาชีพ และการมีรายได้ระหว่างเรียน